สวัสดีจ้าสาว มาเริ่มกันเลย ขอแชร์ประสบการณ์ความรักเก้าปีและแค้นต้องชำระค่ะ
มา มาเลย
อยากเล่าประสบการณ์ครอบครัวของเรา ประสบการณ์ชีวิตทั้งในวัยเด็กและวัยที่เป็นแม่คนค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อส้ม อายุ สิบเก้า ปี ครอบครัวของเราเองไม่ได้มีความรักที่สมบูรณ์ พ่อแม่ได้สั่งสอนให้ตั้งใจเรียน ง่ายๆ คือ แล้วแต่เวรแต่กรรม แม่ของเราเป็นเสาหลักของครอบครัว พ่อเราค่อนข้างเจ้าชู้มากๆ ตั้งแต่เราเกิดมา เราก็เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันมาตลอด เรามีพี่น้องสองคนคือเรากับน้องชาย ภาพตอนเด็กของเรา พ่อมีเมียน้อย ส่วนแม่ก็มักจะกอดและหอมน้องชายอ่อนโยนกับน้องชาย แต่กับเราไม่เคยมี ไม่ใช่ว่าแม่ไม่รักเรานะคะ เขาก็รักในแบบของเขา แค่ไม่แสดงออกเฉยๆ ตอนนั้นก็รู้สึกน้อยใจมากๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องเล่าแบบนี้ก่อน คือมันเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ว่าไม่ได้ความรักความอบอุ่นของครอบครัวเท่าไหร่ มันเลยทำให้อยากมีความรักและมีคนที่รักเราสักคน
สาวอ่ะพอสตรงนี้ก่อนก่อนที่จะเข้าไปถึงเนื้อหานะ
ฉันจะบอกว่าไม่ว่าครอบครัวพื้นเพครอบครัวจะเป็นยังไงนะสาว เมื่อเราโตขึ้นน่ะ พวกเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกที่อยากจะให้ครอบครัวของเราเป็นนะจ๊ะ ฉันไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็น perfect family มีพ่อแม่ลูก แต่เราเลือกได้ว่าเราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนเมื่อเราโตขึ้น ฉันไม่คิดว่ามีครอบครัวไหน perfect สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ไม่มีจ้ะ ไม่ว่าจะครอบครัวของฉันหรือครอบครัวของคนคนไหน เราต่างหากที่เป็นคนเลือกมองว่าในครอบครัวเล็กๆของเราที่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเลยนั้นน่ะ อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนอยากจะให้เป็นในอนาคตเมื่อเรามีครอบครัวเป็นของตัวเอง ฐานะที่บ้านของเราปานกลางไม่ได้รวย แต่ก็มีหนี้มากมาย แม่เราแบกรับภาระหนี้สินไว้ โดยที่พ่อก็สบายใจกับการมีเมียน้อย เราเรียนจบม หก เท่านั้น เพราะที่บ้านไม่มีตังค์ส่งให้เรียนต่อค่ะ ออกมาหางานทำ เราคบกับแฟนคนแรกเรามาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ตอนนั้นเขาคือทุกอย่างในชีวิต รักเขามาก แล้วเขาก็ดีกับเรามากจริงๆ จนคบกันเข้าปีที่สี่ เราได้ไปอยู่ที่บ้านเขา เนื่องจากเราไปหางานทำแถวแถวจังหวัดเขา ตอนนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด มั้งคะ เราทำงานเป็นเซลล์ของบริษัทหนึ่งเจอลูกค้าต่างชาติ จุดนี้ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนค่ะ จากที่ไม่มีอะไรเราได้เงินเดือนหลักแสนถึงสามแสน ตอนนั้นชีวิตดีมากๆ เราเอาเงินให้แม่ไปใช้หนี้ได้ทั้งหมด และส่งแฟนเรียนข้าราชการ
ก่อนอื่นยินดีกับเธอก่อนนะสาวที่เธอสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงแต่ฉันก็คิดว่าเธอมาถึงจุดที่เธอมีความสุขกับตัวเองขึ้นมานิดนึงเนาะ
ให้เขาเดือนละ เก้าพัน ณ ตอนนั้นคือเยอะมาก แต่ก็รักเขาไม่อยากให้เขาลำบาก ซึ่งตอนนั้นคบกันเข้าปีที่ หกถึงเจ็ด เรามีเงินหลักล้าน ตอนนั้นชีวิตดีมาก แฟนไม่เคยเจ้าชู้หรือมีคนอื่น เราเข้ากับที่บ้านแฟนได้ดีมาก นิสัยของเราเป็นคนไม่ตามจิกแฟน แต่ก็จะถามถ่ายบ้าง ไม่เช็คมือถือแฟน แล้วเราก็ท้องค่ะ ขอบอกก่อนว่าไม่ได้ตั้งใจปล่อย คือน้องมาเอง แฟนเราก็เริ่มไปฝึกงาน จนเราท้องได้เจ็ดเดือน เราไม่เคยสังเกตอาการของแฟนว่าเปลี่ยนไปไหมหรือยังไง เพราะมันดูปกติทุกอย่าง วันหนึ่งมีผู้หญิงโทรมา เขาดูรนๆผิดปกติ แต่เราเป็นคนให้เกียรติแฟนก็รอให้เขาคุยจนจบ เลยขอดูมือถือ ซึ่งสิ่งที่เจอคือเพื่อนร่วมงานในไลน์ส่งข้อความทำนองว่า
ที่รักคิดถึงตัวเองเขา
ตอนนั้นอึ้งและช็อกถามเขาตรงๆเขาบอกไม่มีอะไรเจ๊แกแค่เหงาพิมพ์ไปแบบนั้นแหละถ้าไม่เชื่อพรุ่งนี้จะพาไปหาเราถึงดูประวัติการสนทนาทั้งหมดมีโทรหากันเป็นชั่วโมงถามตลอดดูยังไงก็ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องเรารู้สึกตอนนั้นว่าลูกเราไม่น่าเกิดมาตอนนี้เลยทุกอย่างดูสายไปและแก้ไม่ได้แล้ววันรุ่งขึ้นเลยให้แฟนพาไปสถานที่ทำงานเราได้ไปเจอผู้หญิงคนนั้นเขาดูอึ้งๆกับการที่เจอเราแต่ตอนนั้นเขาก็เล่นกับท้องของเราถามเราว่ากี่เดือนแล้วใกล้คลอดเมื่อไหร่ยังไงอะไรแบบไหนก็เหมือนคนปกติแต่เรารู้สึกถึงอะไรที่มันผิดปกติอยู่เราจึงขอแฟนว่าขอร้องได้ไหมอย่าคุยกันแบบนี้เรารับไม่ได้และไม่อยากให้มันกระทบกระเทือนจิตใจเราเขาก็รับปากแต่ก็นั่นแหละเหมือนเดิม และการคุยของเขาสองคนก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนเราคลอดลูกผู้หญิงคนนั้นมาเยี่ยมก็ดูปกติเราก็คิดว่าเออหรือฉันคิดมากไปนะแต่สามีเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้นขอบอกก่อนนะคะว่าทุกค่าใช้จ่ายในบ้านและคลอดลูกฝากท้องสามีไม่เคยออก เราเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดจะด่าว่าเราโง่ก็ได้ขนาดเรามองย้อนกลับไปยังคิดว่าทำไมคอจังเริ่มห่างเหินไม่มีความเป็นพ่อคนไม่ได้ช่วยดูแลอะไรหลายๆอย่างร่วมกับเราทำให้เราเป็นซึมเศร้าหลังคลอดเธอจริงๆ พี พี ดี เนี่ย postpartum disorder เนี่ยมันเป็นอะไรที่
ค่อนข้างจะยากนะสำหรับคุณแม่หลังคลอดดังนั้นดูแลตัวเองดีๆกันด้วยนะจ๊ะ
ตอนนั้นเราเริ่มประสาทเราทะเลาะกันเรื่องของเขาสองคนบ่อยมากจนรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานแล้วคงจะร่วมเตียงด้วยอืมถึงขนาดเนี้ยอืมชัวร์สามีเริ่มพูดถึงเรื่องของเราว่าห่างกันไหมเธอดูระแวงเกินไปเขาไม่สามารถทำงานได้ปกติตอนนั้นเราไม่มีหลักฐานอะไรค่ะที่จะเอาผิดพวกเขาก็แค่แชทเราเลยถอยออกมาเพื่อให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นไม่ต้องคอยระแวงอยู่ๆก็มีเมลแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันหนึ่งสามีเราจองที่พักสามคืนจังหวัดทางภาคใต้ไว้เราเลยจ้างนักสืบตามก็นั่นแหละค่ะสิ่งที่ได้คือเป็นไปตามที่คิดทั้งหมดรู้สึกว่าโลกพังลงมาเลยแต่เราก็ไม่ได้ไปตามโวยวายหรือไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้นะคะเราเก็บไว้คนเดียวตอนนั้นจากน้ำหนักสี่สิบเก้าเราเหลือสามสิบแปด
โห
มันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะเราเคยคิดสั้นอยากตายมากๆไปยืนอยู่ตรงหน้าสะพานแม่น้ำเราไปยืนอยู่ตรงนั้นนานมากอยากจะให้มันจบๆมันทรมานมากไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเจอแบบนี้และรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ ฉันแค้นพวกมันสองคนมาก
อืม
สาวฉันก็อยากจะบอกให้ทุกคนเป็นคนดีและอย่าแค้นใครอะนะแต่บางครั้งน่ะการเอาคืนน่ะมันก็สนุกกว่าเนาะบางครั้งไม่ใช่ทุกครั้ง
เนาะนิดๆหน่อยๆ
เราคิดว่าถ้าเราตุยไปพวกมันก็สบายเราสิที่ต้องทรมานแล้วลูกเราล่ะจะอยู่กับใคร เราเลยคิดได้ดีมากสาวตอนนั้นเราเรียกพวกเขามาคุยว่าเรารู้เรื่องที่ไปเที่ยวกันแล้วนะและขอให้จบแค่นี้เราจะไม่รื้อเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาพูดอีกเพราะเราอยากรักษาครอบครัวพ่อแม่ลูกไว้พวกเขารับปากเรื่องนี้ถึงผู้ใหญ่ณที่ทำงานด้วยค่ะหลังจากนั้น สองสาม วันก็เหมือนจะดีขึ้นผู้หญิงได้ไปรอสามีเราที่โรงแรมสามวันสามคืนสามีเราไปไม่ได้เพราะติดตรงอยู่กับเราและเขาขอว่ามีงานเช้าต้องกลับไปนอนที่บ้านพักเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงต่อเราก็เหนื่อยมากแล้วกับเรื่องพวกนี้ก็เลยปล่อยให้พวกเขาไปสมสู่กันเรายอมแพ้ค่ะกับการเอาสามีกลับมาเป็นสามีของเราเราไม่เคยบอกพวกเขาค่ะว่าเรามีหลักฐานอะไรยังไงเราเงียบถึงเงียบมากที่สุดเราก็สั่งให้นักสืบไปขอกล้องวงจรปิดและอะไรต่างๆและรูปภาพที่เขาถ่ายกันตอนไปเที่ยวทะเลมันจะลิงก์กับเครื่องของเรามีรูปสิบแปดบวกหลายอย่างมากมันคือหลักฐานชั้นดีเลยทีเดียว
โอ้โห ผู้ชายนี่ก็ช่างแบบไม่รอบคอบเลยเนาะ เอาจริง
เราเลยจุดที่เจ็บปวดมามากแล้วค่ะเรารู้สึกเฉยๆเราเหนื่อยเราเบื่อเราสงสารตัวเองและสมเพชตัวเองมากเราเลยฟ้องชู้และวินัยข้าราชการอืมฟ้องเลย
วินัยข้าราชการที่เธอส่งเสียเขาเรียนจนจบมานั่นแหละจ้ะสาว
เราฟ้องมาร่วมๆสี่ล้านบาทเราคิดว่ามีเงินดีกว่าไม่มีสามีชีวิตก็อยู่ได้อืมจริงและเขาได้รับบทเรียนใช้หนี้กันไปสี่ล้านบาทขอบคุณฉันได้ชีวิตใหม่พร้อมเงินตั้งต้นชีวิตเสียผู้ชายเร็วไปชีวิตดีขึ้นแน่นอนณตอนนั้นจบคู่ชีวิตเก้าปีและเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเรียนของลูกเพียงผู้เดียวและต้องส่งเสียลูกจนกว่าจะจบป.โทเราก็เดินออกมาใช้ชีวิตกับลูกสองคนลองมาย้อนกลับไปชีวิตเราหลังจากที่เลิกกับเขาตอนนั้นรู้สึกโลกพังมากแต่มีลูกเป็นกำลังใจชั้นดีมันให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างถ้าเราได้รับความรักที่อบอุ่นจากครอบครัวของเรามันจะดีกว่านี้พื้นฐานความเข้าใจความรักของครอบครัวสำคัญมากๆฉันพูดจริงๆนะฉันไม่อยากให้เธอเบลมครอบครัวตัวเอง
ฉันเข้าใจแหละว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญกับเด็ก แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่เราโตขึ้นมา
แต่เมื่อเราเดินผ่านจุดนั้นไปแล้วอะจ้ะเราลองคิดย้อนกลับไปพ่อแม่ของเธอตอนนั้นอาจจะพยายามที่สุดแล้วที่จะทำให้ครอบครัวมันอยู่ได้
ไม่นับพวกเรื่องการมีชู้หรือนอกใจนะ
แต่แม่ของเธอก็พยายามที่สุดแล้วที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมันไปกันได้อะเธอดังนั้นน่ะฉันไม่อยากให้ทุกคนน่ะเบลมครอบครัวขนาดนั้นเพราะเราอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันเนาะแต่ถ้าใครคิดเห็นแตกต่างยังไงเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะฉันเนี่ยโอเพนมากที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนเนาะโอเค และวันหนึ่งสามีเราเริ่มมาง้อแต่เราไม่ได้กลับไปเขาก็ขอโทษเขาบอกว่าเขาทำพังทุกอย่างเขาทำครอบครัวของเขาพังเองเราดีมากเราไม่ผิดเลยเราเป็นคนใหม่ค่ะไม่รักใครง่ายๆแล้วเราก็อยู่คนเดียวมา สองสาม ปีจนมาเจอสามีใหม่คือเราเพิ่งเจอความรักที่เต็มร้อยความรักที่ไม่ต้องร้องขอสามีใหม่เราเป็นคนต่างชาติความรักที่ผู้ชายเป็นผู้นำความรักที่ดีมันเป็นแบบนี้นี่เองสามีเราเป็นคนมีฐานะเขารักลูกเรามากซื้อบ้านให้เราเลี้ยงดูเราดีมากเรื่องของเราก็ประมาณนี้จริงๆมันเลวร้ายมากกว่านี้เรื่องมือที่สามแต่เราไม่อยากจะรื้อขึ้นมาสักเท่าไหร่ เล่าแบบคร่าวๆแทนแล้วกันค่ะ ส่วนใครที่เจอแบบเราณตอนนี้ อยากให้คุณคิดว่าโลกไม่ได้มีผู้ชายเพียงคนเดียว มีอะไรมากมายที่เรายังไม่เคยเจอ จริงจะสาว ผู้ชายดีๆมีเยอะแยะ แค่เราอาจจะยังไม่ใช่ผู้โชคดีคนนั้น
หรือเปล่าวะ
มีอะไรมากมายที่เรายังไม่เคยเจอ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ และอย่ากลัว ถ้าต้องเดินแล้วมีเข็มทิ่มเท้า จงกล้าที่จะก้าวออกมา ไม่มีใครรักคุณเท่ากับครอบครัวและตัวคุณเองจริงๆ ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ เราเขียนไม่เก่งขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะจ๊ะสาว ใครที่มีความคิดเห็นยังไง สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ